เรากำลังอยู่ในภาวะขาดแคลนเลือด ทุกโรงพยาบาลขาดแคลนเลือดในการผ่าตัดแล้วก็รักษาผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเลือด ผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยอุบัติเหตุทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้ต้องถูกชะลอการรักษาแล้วก็เลื่อนการผ่าตัดออกไปค่ะ
Be a Healer Be a Hero แค่ให้เลือดคุณก็เป็นฮีโร่ PlayPark ร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ขอเชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตกู้วิกฤตขาดแคลนเลือด PlayPark ร่วมสนับสนุน หนึ่งพัน บาท ต่อการบริจาคโลหิตหนึ่งครั้ง ให้โครงการสนับสนุนคลังโลหิตที่คุณเลือก เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
กู้วิกฤตขาดแคลนเลือดไปด้วยกันนะคะ Be a Healer Be a Hero.